ครับและนี่ก็คือการเก็บน้ำผึ้งนะครับที่ดีนะครับ การเก็บน้ำผึ้งที่ดี เก็บเดือน 5ตอนที่ไม่มีฝนนะครับแล้งจัดๆพอแล้งจัดๆเนี่ยความชื้นในน้ำผึ้งมันจะมีน้อยทำให้ผึ้งนั้นมีอายุในการเก็บยืนยาวนะครับ ยาวนาน อันนี้ผมทำคร่าวๆนะครับทำเพื่อถ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันต้องมัดให้ดีกว่านี้ <laughs> ก็คือไม่ใช่เอาว่าไปบีบไปบีบไปบีบอันนั้นไม่ใช่นะครับ คือเราเอารังผึ้งมาส่วนที่เป็นน้ำหวานนะแล้วก็เอาไว้ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง ส่วนที่เป็นตัวอ่อนก็แยกไปไว้ต่างหากเสร็จแล้วครับ แล้วก็เอาส่วนที่เป็นน้ำหวานมาใส่ถุง อันนี้คือสาธิต พอใส่ถุงแล้วหรือใส่ถุงใส่ตะแกรงใส่อะไรก็ได้แล้วก็เจาะตูดถุงครับ เจาะตูดถุงถ้าว่าทางผมเนี่ยมันไม่มีอะไรอะตะข่ายก็เลยใช้ถุงครับ แล้วก็ให้มันไหลลงมาไหลลงมาครับ แบบเนี้ย เสร็จแล้วก็เอาไปกรองอีกทีนึงครับ ข้อสำคัญที่จะทำให้น้ำผึ้งอายุยืนยาว ก็คือเก็บในช่วงหน้าแล้งที่ไม่มีฝน คือหน้าฝนเนี่ยมันก็เก็บได้แต่ความชื้นมันเยอะไง พอความชื้นมันเยอะน้ำผึ้งก็จะ อายุไม่นานว่างั้นแหละครับผม นะฮะแต่ถ้าเก็บหน้าแล้งเนี่ย เก็บหน้าแล้งเมื่อไหร่เนี่ยความชื้นมันน้อย อ่ะมันก็จะทำให้อายุของน้ำผึ้งเนี่ย อายุของน้ำผึ้งเนี่ย เก็บได้ยาวนานนานมากๆนะครับ สีเปลี่ยนไปเลยครับบางทีหลายปี มันจะไม่บูดไม่เน่าไม่เสีย แต่ถ้าความชื้นเยอะ ความชื้นเยอะมันก็บางทีจะกลายเป็นถ้าเก็บไปนานๆอาจจะเป็นน้ำหมัก <laughs> คือมันมีน้ำปนเยอะไงเท่านั้นแหละครับ อันนี้ต้องห้อยทิ้งไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปกรองอีกทีนึงก็ใช้ได้แล้วครับผม อันนี้แค่เอามาสาธิตก็เคยผูกไม่แน่น อะไรนักหนา เอามาสาธิตให้ดูครับ จริงๆแล้วห้อยในบ้าน ครับผม โอเคเนาะ ง่ายๆสั้นๆครับวิธีเก็บน้ำผึ้ง ก็ประมาณนี้แหละ อย่าไปบีบนะครับเพราะถ้าไปบีบเนี่ยตัวน้ำอ่อนไอ้ตัวอ่อนอะไรต่ออะไรมันจะ ปนเปื้อนเข้าไปครับแต่วิธีการเก็บแบบนี้คือวิธีที่ดีที่สุดละ ฮะ นะครับ ต้องห้อยแบบนี้แหละครับ ปล่อยให้เขาไหลไปเรื่อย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  ไม่ว่าจะเป็นมิ้มเป็นอะไรใช้วิธีนี้หมดแหละครับผมน้ำหวานมันจะไหลลงไปลงไปลงไป ตัวอ่อนและตัวอะไรที่ว่ามันจะไม่ปนไง ทำให้น้ำผึ้งสีใสสีสวยครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณจริงๆแล้วผมห้อยอยู่ในบ้าน แต่นี้เอาห้อยไว้ในบ้านแล้วมันถ่ายไม่เห็นไง ก็เลยหิ้วออกมา ก็เลยภาพออกมาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะดูอุ้ยทำไมลุงทำอย่างนี้ จริงๆเราทำดีกว่านี้ครับแต่ว่าเอามาสาธิตบางคนยังไม่รู้ไง ว่าจะเก็บน้ำผึ้งคือส่วนที่เป็นตัวอ่อนเนี่ยสามารถแยกออกไปได้นะครับ ส่วนที่เป็นน้ำหวานก็เอามาห้อยไว้อย่างนี้แหละ ปล่อยให้เขาหยดไปเรื่อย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 2 วัน 3 วันก็ปล่อยไปเถอะครับ เสร็จแล้วพอคิดว่ามันหมดแล้วเราก็เอาไปกรองเท่านั้นเอง โอเคนะครับ สวัสดีครับ